สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็มากับปิ่นโตนะครับผมก็มาร่วมกับทางไทย ก็วันนี้ก็เป็นวันครบรอบสองปีของเขานะครับผมก็ หวังว่าคนไทยจะเวลาอ่านหนังสือก็
ไม่เสียบไมค์เหรอ ไม่เห็นพี่ไมค์เพิ่งมา
อุ๊ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยกับมางานนี้เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยได้แชร์
แป๊บนึงนะมองไม่เห็นว่ะ ดูบนดูบน
ด้านนี้ของเราเท่าไหร่ครับผมคือเป็นคนชอบอ่านหนังสือนิยายครับนวนิยายก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่เอ่อจะได้มาพูดถึงตรงนี้ของเรา
ดูบน
อืมนิยาย
เป็นประเภทอะไรยังไงไหมคะนิยายของเรา
โอ้ยประเภทอ่านหลายประเภทมากเลยครับผมแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวจะชอบพวกที่เกี่ยวกับเอ่อเอ่อ เกี่ยวกับ พวก เขาเขาเรียกว่าอะไรอะ พวกเทพเจ้าพวกอะไรที่มันเป็นเอ่อพวก เอ่อย้อนยุคหน่อยอะครับผมพวกเอ่อวรรณคดีกรีกพวกโรมันหรืออะไรที่เป็นแฟนตาซีอันนี้ชอบครับ
มีมีเล่มโปรดไหมคะ
มีเล่มโปรดเหรอครับผม คือจะชอบแนวที่เป็นช่องพวกเอ่อ แฮร์รี่พอตเตอร์เพอร์ซี่แจ็กสันเนี่ยแหละครับผมถ้าเล่มโปรดในใจก็จะเป็นเรื่องเอลากอนครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีโหลดหนังสือเต็มมือถือเลย
ครับผมใช่ตอนอยู่โรงเรียนจะมีเต็มมือถือเลยครับผม
สายดองเหมือนกันเหรอคะ
ครับ จะเรียกว่าเป็นสายดองแบบสายดองไฟล์ดิจิตอลแล้วกันเพราะว่าพอมันเป็นหนังสือที่มันเป็นเอ่อตัวเล่มหรือเป็นตัว physical เนี่ยผมจะไม่ค่อยดองเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นเล่มมันจะกดดันให้เราเหมือนกับอ่านเนาะเวลาแบบเข้าบ้านไปหรือว่าเปิดประตูห้องไปเราจะเห็นมันแล้วเราก็แบบเออเล่มนี้ยังไม่อ่านเนาะแต่ว่าพอมันเป็นไฟล์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถูกเก็บอยู่ในโทรศัพท์แล้วมันง่ายต่อการโหลดมันง่ายต่อการเอ่อ มีมากกว่าการไปซื้อหนังสือมากๆเลยดังนั้นผมรู้สึกว่าในเครื่องเนี่ยมันจะถูกเก็บดองไว้เยอะครับ
เรื่องล่าสุดที่โหลดมาจำได้ไหมคะ
เรื่องล่าสุดที่โหลดมาครับผมเรื่องล่าสุดที่โหลดมา เอ่อ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนครับผมเป็นของเป็นภาษาอังกฤษครับเป็นเป็นชื่อว่า A Little Book About Investing หรือชื่อประมาณนี้ครับจำไม่ค่อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออดองไว้หรือว่าเริ่มอ่านไปบ้างแล้วคะ
อ่านไปห้าสิบหน้าแล้วก็ดองไว้อยู่ครับ
เออเป็นไงคะความรู้สึกในการอ่านหนังสือออนไลน์
ครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าสำหรับผมเองมันไม่ได้ต่างกันเลยครับไม่ว่าจะอ่านหนังสือออนไลน์หรือว่าจะอ่านเป็นตัวเล่มแต่ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนเลยครับแล้วแต่คนชอบเลยแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งที่ถูกไม่ได้มีสิ่งที่ผิดครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือได้อ่านหนังสือเหมือนกันแล้วก็ได้อ่านข้อความเดียวกันไม่ว่าจะอยู่ในกระดาษหรือว่าอยู่ใน ตัวโทรศัพท์เองครับผม
ถ้าให้แนะนำแบบคนที่แบบ ยังไม่ค่อยได้อ่านหนังสือทางแบบแนวนี้
โอ้ถ้าไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแล้วครับผมผมรู้สึกว่า การก้าวเข้าไปการอ่านหนังสือที่ง่ายที่สุดคือพวกหนังสือการ์ตูนนะเพราะว่ามันจะมีความกึ่งระหว่าง การดูทีวีการดูซีรีส์กับการอ่านหนังสือมันจะอยู่กึ่งกลางดังนั้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ๊ย หนังสือบางครั้งมันน่ากลัวเนาะเราเปิดไปเจอหน้าแรกมันเป็น มันเป็นตัวหนังสือประมาณแบบร้อยกว่าหน้าอย่างเงี้ยผมว่าหนังสือการ์ตูนเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นตัวเริ่มที่ง่ายครับผมโดยเฉพาะเด็กครับ
อืม นะอยากให้เชิญชวนแฟนๆอ่านปิ่นโตหน่อย
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมถ้านึกถึงหนังสือหรือการอ่านหนังสือนะครับก็นึกถึงปิ่นโตด้วยนะครับผมก็สามารถไปโหลดแล้วไปหาอ่านกันได้นะครับ
อืม อ่า ของพี่ภูวินบ้างเพิ่ง
ครับ
จบ วี อาร์ Fan Con ที่ไทย
ครับผมก็ตอนนี้กำลังจะมี วี อาร์ Asia Tour นะครับผมก็มีประเทศไทยเป็นที่แรกครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามเมืองต่างๆนะครับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าเอ่อ list ต่อจากนี้ว่าจะไปที่ไหนบ้างมีประกาศออกมาแล้วเบื้องต้นว่าจะไปที่ไหนกันบ้างครับผมแต่ว่ายังไม่หมดยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
ที่ไทยน้ำตาท่วมเลยนะ
<laughs> ใช่ที่ไทยก็ มีอารมณ์กันเยอะครับผมเพราะต้องบอกว่าหนึ่งเป็นที่แรกแล้วก็เอ่อเหมือน เป็น จุดเริ่มต้นของปลายทางของ วี อาร์ อืมดังนั้นผมเลยรู้สึกว่า ทั้งตัวเองและทุกๆคนที่อยู่ร่วมกับโปรเจกต์นี้มาตอนนี้ก็เกือบปีแล้วมีความรู้สึกที่อินกับเรื่องนี้มากแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ รักทุกคนมากๆครับที่คอย support เรื่องนี้
อืม
สำหรับที่ประเทศอื่นความรู้สึกในโชว์หรืออะไรต่างๆจะแบบเหมือนที่ไทยเลยไหมคะหรือว่าจะแตกต่างกันไหม
ก็แน่นอนครับมีความแตกต่างกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าไทยมันเป็นที่ที่เราอยู่เนาะก็เราจะสามารถมีเวลาเตรียมตัวแล้วก็มีเวลาทำโชว์ได้มากกว่าที่อื่นแต่ว่าก็จะพยายามเอาประสบการณ์ วี อาร์ Fan Con ไปไว้ในทุกที่ในเอเชียทัวร์ครับผม
หลังจากที่ส่งตัวละครกลับสู่นิยายแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมตอนนี้ก็ ต้องเรียกว่า เตรียมโปรเจกต์ต่างๆอยู่ครับผมก็นอกจาก Summer Night ที่ on อยู่นะตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่กำลังเตรียมอยู่แล้วก็รอเปิดเผยให้แฟนๆดูกันภายในปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้าครับผม
งั้นเอา Summer Night ก่อนเลย
ครับผม
เป็นไงคะคุณลูน
ครับ ก็กระแสตอบรับดีมากครับแบบดีเกินคาดเลยคือแบบตอนแรกไม่คิดว่าเอ่อจะมีคนชอบกันเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ support ครับ
อืม อ่ะเมื่อกี้โปรเจกต์ลับของเรานะ
ครับผม
เป็นไงพูดได้ถึงไหนแล้วบ้าง
ก็เป็นลับอ่ะ
ยังรับอยู่
ก็
ยังรับอยู่
พอคำว่าเป็นลับก็
ข้างๆบอกรับ
ยังรับอยู่ยังรับอยู่
ก็เป็นลับครับก็พูดได้แค่ว่าทุกโปรเจกต์ก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆ <laughs> ครับผมก็ พูดพูดได้แค่นี้จริงๆคือเอ่อ อยากจะพูดใจจะขาดพูดตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่าก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆก็เลยยังไม่มีโอกาสได้พูดอย่างเต็มปากสักทีครับผม
ใครใครหลุดก่อนชนะนะ
เอ่อ
เราเป็นผู้แพ้
อาจจะชนะแต่ผมน่าจะเป็นผู้แพ้ในชั้นศาลครับ
เออ
เออใคร
อย่างแบบถูกถามบ่อยๆอย่างเงี้ยเริ่มกดดันบ้างหรือยังภูวินเพราะว่าแบบเหมือนถูกคาดหวังมากๆเลยตอนนี้อะไรเงี้ย
คือผมรู้สึกว่าน่าจะผิดที่ผมเองที่ดันไปพูดก่อนนะผมว่า
เออ
มีโปรเจกต์ขึ้นมาอีกครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนู้นเลยก็คิดไปคิดมาถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ไม่พูดดีกว่า
เออ
แต่ว่าวินบอกว่าใครตายก่อนคนนั้นงานเยอะนะ แย่งกันตายก่อนปะ
ยังเป็นความลับอยู่
ก็ที่พูดทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
เออไปเรื่องอื่นแล้วไปโปรเจกต์ใหม่แล้วด้วย อ่ารู้ตัวหรือยัง
ครับก็
ก็ ขอบคุณครับ
ผมว่า Scarlet มันก็ไม่ได้รับเนาะ
แต่มันไม่รับกว่านั้นเหรอคะ
ไม่รู้ครับไม่มี
เริ่มเลิกๆแล้วนะ
คือ Scarlet ก็กำลังเขาเรียกว่า
เออ
อยู่ใน process ของ เริ่มจะเข้าสู่ช่วง final ของ pre-production แล้วครับผมพวกผมก็
อืม
เริ่มมีล็อกคิวแล้วกำลังจะเวิร์กช็อปกำลังจะเริ่มฝึกทักษะต่างๆที่ต้องใช้ใน Scarlet Heart แล้วครับผม
เช่น
โอ้
เช่นเพียบเลยครับเออ
เพียบเลยครับผม คือ อ่าด้วยความที่มัน ก็พูดได้แหละพอพอ Scarlet มันเป็นเอ่อ
ฮะ
มันเป็น
ฮะ
ไม่ไม่หมายถึงว่า
โอเค
มันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนพอ Scarlet มันเป็นเอ่อ historical เนาะมันก็จะมีเรื่องแบบการใช้ภาษาเอ่อเรื่องการขี่ม้าการต่อสู้ที่ กำลังจะเริ่มเรียนกันครับผมก็ ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่านี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า ทั้งเจ็ดคนก็ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้กันมาก่อนก็น่าน่าตื่นเต้นอยู่ครับผม
ทุก skill ภูวินไม่เคยเลยใช่ไหมทั้งแบบว่าอย่างการขี่ม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยบ้างไหมคะ
อ๋อของผมจะมีเรื่องการขี่ม้าครับที่เคยครับผมแต่ว่า skill อื่นๆไม่เคยเลยครับแล้วก็ ดูบอกตรงๆว่าบอกตรงๆว่าเนี่ย
บอก บอกโกง
เนี่ยผมเริ่มโลกกันเนี่ย กลัวจะหลุดแต่ต้องบอกตรงๆว่าคือแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็กลัวว่าเราจะทำออกมาไม่ดีแต่จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผม
อืมเริ่มมีศึกษางานละครพีเรียดเรื่องอื่นๆบ้างหรือยังเพราะคำพูดมันจะแบบค่าเอออะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
ส่วนในส่วนนี้มีเรียนครับเอ่อมีฝึกครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มครับกำลังจะครับผม
ครับ
เพราะว่านอกจากโปรเจกต์นี้ก็ยังมี
โปรเจกต์ อะไรอีกนะ
ไม่ใช่ เนี่ยโลกกันเนี่ย ไม่คือ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้มันจะต้องใช้เวลาการเตรียมการเยอะอยู่ครับผมคือตอนนี้มันไม่ใช่แค่ฝ่ายเราคือมันคือทุกฝ่ายที่
ค่ะ
พยายามเตรียมโปรเจกต์นี้กันอย่างเต็มที่ครับผม
แต่เราแชร์คิวเรียบร้อยแล้วเนาะ
อย่าง
ไอ้นะครับ
แชร์คิวแชร์คิวให้โปรเจกต์นี้ด้วยแล้วนะ
กันเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว
อย่างโค้ชก็มีนำร่องแบบตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง
ลุคที่เราจะเห็นภูวินจะ
เออ ซิกแพคด้วยเออ
อะไรยังไงไหม
โห ยังไม่คิดไกลขนาดนั้นเลยครับ
ยังนะ
<laughs> ยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นเลยครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องปรึกษากับทีมทางนู้นอีกทีครับผม
เออ อืมถ้ามีโอกาสอยากลองไหมคะผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับภูวิน
เห็นว่าพี่ถาม
โอ้ยตอนนี้คนผมสั้นเยอะแล้วว่าเหมือนแข่งกันตัดผมสั้นเลยอ่ะผมแหวกแนวดีกว่าไปผมยาวดีกว่า
เออ อ่า
เออ
โอเคมีอะไรต่อไหม
นะแล้ว อ่ะสายแฟชั่นของเราเพิ่งกลับมาจากอิตาลีด้วยเนาะใช่ไหมไปแฟชั่นที่อิตาลีมาใช่ไหมคะ
ไอ้นะครับผม
เป็นแฟนมีต
อ๋อไปไปแฟนมีครับ
แล้ว fan meet ด้วย
ผมใช่ครับ
แฟชั่น
ไม่ใช่แฟชั่นมาจากฝรั่งเศสตอนนี้ไงที่ไปกับ
เออ อ๋อ อ่ะ fan meet อิตาลีเป็นหนุ่มอิตาลีมาเลยยังไงคะ
ครับ ครับผมก็เป็นครั้งแรกกับการไปแฟนมีที่ยุโรปครับตื่นเต้นมากๆเลยก็ตกใจมากคือเรารู้อยู่ว่าพอมี
เรา
fanbase อยู่ที่ยุโรปแต่ก็ไม่เคยคิดและไม่เคยคาดหวังเลยว่ามันจะเยอะขนาดนี้ก็แบบตอนไปรู้สึกว่าแบบใจฟูมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่คอย support แล้วก็คอยรักกันครับ
อืม
ทุกคนที่เขาไปยุโรปเขามีแฟชั่นริมระเบียงกันเอ๊ะทำไมเรายังไม่มีเซตนั้นออกมา
เออ
ถ้าเราทำเหมือนทุกคนเราจะไม่ original ครับ
อ่าแปลว่าจะมีโซนอื่นๆที่โพสต์ออกมา
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่คิดครับ
ถ่ายเก็บเอาไว้หรือเปล่า
อะไรนะครับผม
ถ่ายหรือแต่ถ่ายแต่แอบเก็บเอาไว้ก่อนหรือ
มีถ่ายเก็บไว้ไหม
ไม่ได้ถ่ายครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำแบบนั้นเดี๋ยวมันจะถูกเปรียบเทียบกับคนอื่น
เปล่า
เราไม่อยากเป็นคนที่ถูกเปรียบเทียบครับเราต้องเป็นต้นฉบับครับ
อ่า
เหมือนเหมือนปีนี้ตั้งใจจะใช้ชีวิตไม่ตามกระแสใช่ไหมคะเหมือนเหมือนเราตั้งเป้าใช่ไหมคะ
เอาแน่นอนสิครับผมเนี่ยช่วงนี้ทุกคนเขาแข่งกันตัดผมสั้นเราไว้ผมยาว
เออ อ่า อ่า
อ่าทุกคนถ่ายริมระเบียง
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยหาว่าเราถ่ายที่ไหนดี
เอาแฟนคาดหวังแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> อย่าคาดหวังเลยผมยังไม่ได้คิด
เอออะอย่างแฟนๆโซนนู้นเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับภูวินเขาน่ารักอะไรขนาดไหนเขา
วิน่ารักมากๆเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า คือวัฒนธรรมด้วยความที่วัฒนธรรมมันต่างกันมากเราได้เห็น
อืม
การเป็นแฟนคลับในหลายๆมุมมากๆเลยยิ่งโดยเฉพาะพวกเอ่อมี Asia Tour มี fan meet ที่เราเคยไปต่างประเทศต่างๆเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เปิดโลกของเรามากๆเลยจากที่
ครับ
เคยอยู่ในวงการแค่วงการบันเทิงไทยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราได้ไปเจอกับคนทั่วโลกคนรอบโลกจริงๆแล้วเราได้เจอกับอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเยอะมาก
อืมแบบนี้แบบปักแบรนด์ยุโรปอีกหลายๆประเทศไหมหรือยังไงคะ
โอ้อันนี้ก็ไม่ทราบเลยครับผมก็ต้องเป็นทางค่ายเลยเนี่ยแหละครับผม
อืมอ่ะอีกนิดนึงงานเพลงครับผม
ครับผม
เพลงประกอบซีรีส์
ครับผมตอนนี้ก็มีรักก็คือรักนะครับเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมก็ ผมส่วนตัวชอบมากก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับผม
เอออ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อยชอบมากยังไงเออ
ครับผมคือผมรู้สึกว่าเพลงที่ เป็น sound แบบนี้แนวแบบนี้ไม่ค่อยได้ยินในเมืองไทยเท่าไหร่ครับผมโดยเฉพาะเพลงนี้เนี่ยถูก inspire มาจากเอ่อ เพลงของญี่ปุ่น พวกเอ่อ opening ของพวกซีรีส์ญี่ปุ่นของเอ่อการ์ตูนญี่ปุ่นดังนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็น อีกอรรถรสหนึ่งที่เอ่อ คนฟังที่เป็นคนฟังเพลงไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันก็ฝากกันด้วยนะครับผมที่ YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record แล้วก็ทาง Streaming ทุกแพลตฟอร์มครับ
เป็นไงแฟนๆ feedback เป็นไงบ้างคะ
โอ้ตอนนี้ก็ดีมากๆเลยครับผมก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันจริง ๆ ที่เข้ามาฟังกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่รู้จักก็ฝากไปฟังด้วยครับ
กับเรื่องนี้ภูวินเองก็แบบตื่นเต้นเนาะกับการแบบเล่น Summer Night เพราะว่าแบบมันก็แตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาด้วย
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รอรับเอ่อ รอรับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับรอรับ feedback ทุกอย่างเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เพิ่งผ่านไป สาม ตอนนะผมก็ยังคอยติดตามและรอดูอยู่ว่า สี่ ห้า หก คนจะรู้สึกยังไงกันบ้าง
อืม เมื่อกี้พอพูดถึงงานเพลงเมื่อกี้แล้วเพลงเมื่อกี้ที่ชอบแล้วมีเพลงอื่นๆแนวเพลงที่อยากทำอื่นๆอีกไหมคะ
โอเคนะ
หรืออยู่ในโปรเจกต์ลับอะไรไหม
โอ้แนว แนวเพลงที่อยากทำอื่นๆเหรอครับผมโอ้จริง ๆ แล้วอยากทำเยอะ มากๆเลยครับผมถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำก็ก็อยากจะทำครับยังรอโอกาสนั้นอยู่ครับผม
โอเคเนาะ
โอเคงั้นฝากแฟนๆรอ Summer Night เลย
ครับผมตอนนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับเอ่อ วี อาร์ คือเรารักกันเพิ่งจบไปนะครับผมสามารถดูย้อนได้ทาง ไอ ชี อี นะครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมสามารถดูได้แล้วตอนนี้นะครับทุกวันจันทร์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางวิวครับผม
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ